ความจริงอะโอมไปนั่งตรงนู้นก็ได้นะไปนั่งตรงนู้นอะลองเฮงโอมนั่งนู้นเฮงนั่งนู่นนู่น ให้เน็ตถึง โอมนั่งนู่นเลยสุดสุดสุดโน่นสุดโน่น
เอาดิ เฮ้ยขึ้นมาด้วย
ขึ้นดิมันขึ้นอยู่กับเน็ตได้ขึ้นอยู่กับอันนี้
ไปแล้วกลับแล้ว เฮ้ยแต่เขาซักผ้าผมเอง
แหลกโหแหลกจัด
เอ้ยอย่าจับ
ไม่ให้ห้ามคุมด้วยไม่เอา อะไรนะเฮง เฮงอะไรนะ โอ้ จะสู้อีกเหรอ โอเค
อะไรเนี่ย
จะสู้อีกใช่ไหมโอเค เฮงเป็นคนพูดเองนะ
ใครบอก
เฮงพูดเองนะ
ไม่ได้พูด
นี่เถียงโอ้เอาไป
อะไร
จะเอาไปละ
อะไร
เอาไม่ต้องเอางั้นนะ
เอา
อันนี้ไป <laughs> พอ
เอาเร็วปืนนะ ปืนนะ เออ นะ
no no no
เขาคืน
ลูกกระสุนเขาจะหมดแล้วพี่เบม
คืออันนั้น เอาคืนไหมปืนอะ ฮะ
คือ
เอาไหมเอาอันนั้นเข็มนั้นคืนนะพี่เปรม
แล้วเขาอยู่ไหนอะ
ไอ้สามเหลี่ยมนะ
เออ
ไม่เอาเอาไปเลย
เอาไปให้
เออให้เลยให้เลย
จริง จริง
เออ เอาทำอะไรล่ะ โอมเอานะไม่ใช้ก่อนปืนฟองโอมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
มันโหดเกิน
โอมไม่ได้เป็นคนบู๊
ครับ
อยู่กับพี่อะเฮงก็ยิงไปซะเดี๋ยวพี่นี่แหละ
เขาอยู่
ยัดกรอกปากไปซะอย่างนั้นเดี๋ยวพี่คอยยัดกรอกปากอยู่งั้นแหละเฮงเฮงอยู่ฝั่งโน้นเออโอเคพร้อม
เห็นเลเซอร์เขาไหม
แป๊บนึงติดเตา
มาใกล้เลยนะ รับโล่ด้วยโล่มันจะได้เพิ่มความถึกเนี่ย
แล้วก็แตน
โอเคตรงนี้ก็มีรูปโล่ขึ้นแล้ว
เกิดปัญหาอะไรก็บอกกัน
คือลูกกระสุนจะหมด
เดี๋ยวเท่าไหร่
เหลือ872
ไม่ทันแล้ว
เอาเลย
เอ้ยมันติดไฟพี่เปล่าเอ้ยติดไฟด้วยอุ้ย เฮ้ยพี่ว่าแล้วทำไมมันตายไวเพราะไฟพี่นี่ว่ะ มันติดทีละ40เลยใช่ไหม ไฟเขียวเอ้ยถือว่าดี โอมเอาไปใช้เอาไปใช้ เอาพี่จะโยนไปตรงแม่น้ำอ่ะตรงนั้นไปเอา
โอเคมาละ
อะไรอะ
เอออมใช้ไปซะ ของ
มาแล้ว
เอองั้นแหละเออดีมาก ทำดีทำดี เออนั่นแหละแต่ไม่ได้ให้นะให้ยืมนะ
ครับ
ของโปรดพี่เลย
ผมไม่เอาหรอกครับ
ไม่เอาทำเสียง
โอมนักเถียงสักอย่าง ขนาดแม่ยังเถียงให้โอม
โอมเถียงทั้งโลกอะ
แม่มันก็เถียง
โอมอุ้ยโอมแตกแล้ว
เนาะ
โอ้ยโอ้ยจะตาย จะตายจะตายจะซีบงทิ้งท่องโลกกว้าง
เฮงเฮงเออยิงไปเออยิง ว้า เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้วว่ะเฮ้ยเลือดลดไวมากเพราะสมุดพี่ต้องขอบคุณทุกคนต้องขอบคุณสมุดพี่
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยโดนฝน
ทำหมดกินข้าว เฮ้ยมันจะตายแล้วอย่าตายกันนะ เฮ้ยชุดโอมถือว่าดีมากเลยนะ
เอา
ตายเขา
เฮงจะตายมั้ยนะ อ้าวเดอะฟิลัสตายละ
เฮงค่ะ
โอ้ยตาย
เฮงตายเพราะคนจะดู
เฮ้ยสมุด
อย่างไรพี่เปรมก็ได้อยู่แล้วเชื่อเนาะ
เดี๋ยวโอมใช้กัน
ครับ
เดี๋ยวแบ่งทุกคนนั่นแหละเออ
แบ่งกันหมดละ
เอา
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์เร็วเร็วเร็วเก็บตังค์
ไม่
สมุดไปอยู่ตบมือในโอมมือไอโอมแล้ว
ครับเดี๋ยวผมให้มาต้องห่วง
ห่วงดิ
ความแรงแค่83ไหม
ไม่โอ้โหไม่ต้องเองเลยห้ามเอง
เอาไป
เอง
ฮะ
โอมอะ เอ้ยพี่ว่าใช้โอมใช้ตีติดไฟดีกว่า
เอาไปไหม
โอมผัดกันใช้ดีกว่าผัดใช้ พี่ใช้กันได้ปะ เฮงเอ้ยโอมใช้ไปก่อนดีกว่า โอมต้องตีระยะไกลด้วย
ลูกกระสุนเหลือ400แล้วพี่เปรม
เฮ้ยเฮงออกไปก่อน
เดี๋ยวอาเฮงได้ขึ้นมานี่อาเฮงมากคืน
เดี๋ยว เฮง พี่มีหน้าที่เฮง โอ้ตังพี่หล่นเป็นแพลทินัมไหมนะ ไปอันนี้ เฮงไปอันนี้ได้ ไปหาหีบมานะ ขุดหีบมาด้วยเดี๋ยวพี่ให้ของ โอมร้อนนี่กัน
โอ้ยกำลังวิ่งไป
ดีไหม
เหลืออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่ขออ่าน off กัน
โอ้ยแหลก
option อ๋อเพิ่ม speed ถือว่าดี
โอเค
ไอแพนเทล่าลงมาแป๊บเดียว
บุย
อย่า
เฮ้ยเขาต้องการอันนั้นของก๊อบบิน
อ่ะพี่มีอยู่เอาไหมล่ะ
เอา
ทำอะไรล่ะ
เดี๋ยวเราพี่แบงค์เจอแล้ว
ก๊อบบินเซิร์ฟเขามันยังไม่บุกเขาต้องการห้ามันบุก
มันเจอแล้วใช่ไหม
เมื่อ ก็เซิร์ฟเดียวเหมือนเขาเลยโอม
คนมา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 
ฮะ
คนมาเฮง
กำลังว้าวกลับโอ้
ของมาแล้วขุด โอเควางไว้ในบ้านเลย
ยังวางไว้ในบ้านเลย
ไอ้ตรงขุดตรงหลุมศพแล้วก็วางในบ้าน ทิ้งด้วยนะหลุมศพทิ้งไปเลย
โอ้ย
ขุดแล้วก็ทิ้งไปเลย
เดี๋ยวที่ขุดเอาเนี่ยเจอละ
โอเคได้เวลา enjoy ของละ
เอาเข้า
ตอนนี้วันนี้เราฆ่ามา2ตัวละ
เขาเข้าหีบ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไม่หอกเห็นไม่ได้ให้
เอา
<laughs> กดผิดเหรอ ปืนไอ้ปืนสมุด
ไอ้เฮงลูกกระสุนใส่ลูกกระสุนใส่
เขาเข้าหีบไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเขากดออกก่อนก็ได้
เขาได้ละ
มา
แล้วเขาเข้าไม่ได้
ไม่ให้มันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
สลับกันโอม
เดี๋ยวแกปั๊มของไปก่อนแล้วกัน
โอมตีไว้
โอม
เดี๋ยวเขามากัน
โอ้ย
อ่ะพี่จะกดอย่างงี้ให้เฮงเอารวมกัน
อ๋อที่จะมาปั๊มนี่จะมาปั๊มลูกกระสุนอาเฮงใช่ไหม
แล้วก็ปั๊มของทั้งหมดละ
โอ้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 ตอนที่พี่ไปปั๊มยังแหลกเลย
พี่ปั๊มแบบมหากาพย์ความเยอะเลยนะเฮง
เอาแค่4กองเหรอ เอาหมดไหม
เอาเยอะ
เอา
เหลือไว้กองนึงไหมเหลือไว้กองนึงเผื่อหมดอ่ะแล้วก็อันนั้นดอกไม้
รวมดอกไม้ อ้าว
พี่ต้องใช้ไปทำเป็น ยาบวกมอนเตอร์ ให้เพื่อนพี่โดนตีวะ
เขาไม่ได้ป้องกันอยู่ตอนนี้
ป้องกันหน่อย
เขาไม่โดนตี
รวม
โอ้โอ้ยแหลก
นายกล่องปั๊มเสร็จยัง
ต่อไปสมุด3อันคนละเล่มเลยอันนี้มีกี่อันแล้วเฮง
2 3ละ
กดทุกอันเลยกดอย่างละครั้ง
กดแล้ว
กดอย่างงี้ดิกดอันนึงค้างไปอย่างงี้กดค้างอะไรอย่างงี้ ค้างแล้วก็วางทุกอันเลย
ลูกน้องพี่เปมนี่มาป้องกันพี่เปมปะเนี่ย
2แล้ว3แล้ว
มานี่เฮง
ผีว่าเกลียดมากเลยผี
คู่หูคู่กูโอไหม
ที่เหลือเฮงส่งให้โอมด้วยนะเดี๋ยวไม่ใช่เฮงเอาอีก2อันอะไอ้ปืนกับสมุดอะให้ไอ้โอมใส่ไว้ในหีบเลยใส่ไว้ในหีบเดี๋ยวมันเก็บเอง
เอาแล้วกาสุนมันตั้ง99999วะ
ของเฮง
แป๊บนึงโอม
ตอนนี้มีคนละอย่างละชิ้นแล้วนะ
โอมไปเอาในหีบเด้อสมุดอะ
สมุดกับปืนใช่ไหม
เฮงก็ใช้อาวุธปกติแหละ แต่นั้นเอาไว้ใช้เล่น
โอ้ยแป๊บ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 อุ้ยสู้ไหวเหรอแป๊บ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 
ไหวเดี๋ยวโห โอม
ขนาดนี้แหละ
สมุด ใช้พิษด้วยใช้พิษตลอดเลยนะ
จิ้วจิ้ว
ยัง
โอมาน้ำหมดเลย โอ้ยจะไปเลย
ยัง
พอมันเกิดมาจ้าได้ยิงเลยไง
มันเมื่อมันเสียเวลา
โอ้ยข้างหลังเต็มเลย รู้สึกเขามี6,000กว่านัดเลย
ช่วยตีเฮง คุมกันหน่อย
โอ้ยเต่าเต่าเต่าโอ้ยเต่าบ้าตีรถเลือดไปแค่กระจึงเดียว
ของเขาลูกประชาหัวใจเลย
เขาระเบิดแค่กระจึงเดียวแกหนาเท่าไหร่เขาหนา44
เขาหนา55
ทำไมแก ลดเยอะมา
สมุดว้าสมุด ชุมชนคนสมุดเยอะ โอ้ยแหลก
เสียงการบู๊เนี่ยมาแต่ไกล
ดูพิษเขาอะกระจายไปทั่วพื้นที่อะ
เออกระจายไปหาเขาด้วย
ถือว่าดีถือว่าดี ที่พี่ต้องโจ๊กอยู่คนเดียวเนี่ย ไอ้ที่กัดของพี่มันก็เหมือนลดเลือดอะเหมือน
โอ้ยโอ้ย
ติดเบิร์น
พายุพายุจะตายจะตายโอ้ยเกือบตาย
โอ้ยโอ้ย
อะไร
โอ้ยโจ๊กไม่ได้เอ้ย
เครื่องแหลก
ติดแมปใช่ไหม
ไม่ใช่มัน เออประมาณนั้นแหละ
เป็ดติดแมปอยู่กับเขาแหละ
โอ้ยมันวนมันวนเอ้ย
รู้ไหมซาบุที่เป็นเนี่ยทำให้เครื่อง
อัง
มันจะตายแล้วเขาเห็นเลือดมัน
พี่ก็เห็นพี่ก็เห็น
โทรศัพท์
เฮ้ยเฮ้ยเออจะตาย
จะตายจะตายจะตาย
ช่วยกันตียัดด้านเฮงยัดยัดอย่างเดียว
เขาตาย
ยัดอย่างเดียวยัดอย่างเดียว
ยัดอย่างเดียวเฮงยัดอย่างเดียว
อ้า
No
ยัดอย่างเดียวเฮงยัดยัดยัดเข้าไป เกิดเร็วๆสิวะ
เกิดอะไรกันเลย
เกิดมาฮิว
เออตาย
เกิดมาฮิวแล้ว
ยาโอมยาโอมโอมบู
ให้ไปเป็นพักก่อนนะ
อ่ะ
ตาย
ได้เลย
โอเคได้อะไรวะ
ขอหอกสาธุ
เขาได้ลูกน้อง
เอามา
เอาไป
enjoy กันครับ อยู่ที่บ้านว่ามาบ้านเลย
กำลัง
ครับหีบมาเอาเข้ามาหีบ
โอ้ยเขาจะตายเดี๋ยวคุ้มครอง
เอ้ยไม่เอาโอมโอมมา
เขาเครื่อง
พี่ปั๊มเอง
โอ้ยกันย่า
สามอ่ะตอนนี้หนึ่งและสองและสามและสามแล้วสามแล้ว
โอเค เอาสองไปสองโอมโอมเข้าหีบโอมเข้าหีบก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง โอมมาข้างล่างไปล่างสุดเอาล่างสุดล่างสุดไปเออเพลงมาเข้ามาเข้าเข้ามาเข้ามา เอาอันกลางได้เพลงอ่ะมันมีอันกลางอันเดียวแหละ
โอ้ยเขาหิบไม่ได้
โอมเข้าอยู่อ่ะ
ได้แล้ว
ได้ summon แล้ว
ลบอะไรไม่รู้เนี่ย
เออลบ speed โคตรกาก
ตาย
โอ้มันนิสัยไม่ดี
เอามา
นิสัยไม่ดี <laughs> จับฆ่าอะไรไหมฮะเฮงเนาะ
จบค่ะ
โอ้มันใช้ภารกิจเดิมนะทำเดิมอย่างนี้นะโหถือว่าไวมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวตกกัน
เขาเอาฝนวางไว้ตรงที่ตกด้วย
ใช้เล่นเลย
โอเคเฮงเฮงเฮงก็วางไว้ตรงด้วย
ฮะ
เฮงวางผลไว้ทั่วๆเลยโอมวางทั่วๆเออเพราะมันวิ่งบินไวไอ้เนี่ย
เขาวางไว้
บินมั่วเลยนะ
เขา
เขาจะวางไว้ตรงที่
มันต้องมีคนนึงเป็นสายไอ้เนี่ยสาย summon อะถึงจะดีดีมากเลย
เขาวางไว้ตรงนี้ กับเขาวางไว้สูงสูงมันจะได้ตกแบบทั่วถึง
เฮ้ยถึงแล้วไม่ใช่ถึงเกิดละ
เอา
ทุกคน
เพื่อใช้ปืนฟองสบู่อีก
กัดเหมือนเดิม ลูกกัดกัดมัน โอ้มนี่ก็ skill อันนั้นออกมาเต็มเลย โอ้โหเครื่องแหลกเลยโอ้โหเพลง
ก็บอกแล้วว่าสมุดพี่เปมันทำให้เครื่องประชาชนแหลกมาก
ไม่ใช่สมุดไอ้นั่นน่ะไอ้ลูกไฟเอโอมอะ ที่ขาวๆอะ ออกมาเยอะเกิน พ่อโอมเนี่ยโอ้โหไฟซ่าลังการเลย
เหรอ
อลังการงานสร้าง
ถ้าเป็นไอ้พึ่งขึ้นมาเนี่ยโหแบบเครื่องแหลกอะ
แบบ
โอมปล่อยไฟไปเรื่อยๆลดเลือดดีสุดละ
โอ้ยมันค้างแล้ว
โคตรไวอะโอ้โหเลือดพี่ยังไม่ถึงอันนั้นแหละถึงครึ่งเลย
เลือดเอาลดเลือดเขาลดไปครึ่งนึงแล้วโอ้จะตายจะตายจะตาย
โอ้ยเฮ้ย มันจะตายแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลยพี่ ยังสู้ไหวอยู่พี่ ยังไม่ได้ฮิวเลยเนี่ยถ้าฮิวทีก็เลือดเต็มเลย เฮ้ย เราเริ่มอันนี้แล้วไงมี summon แล้วไง summon มันคุ้มกันเราตรงไอ้ฉลามที่มันปล่อยเนี่ย
โอ้ยโดนค้าง
ชิวๆไปไม่ตายตอนนี้ GG ครับ GG
โอ้ย
ผม
ได้เลยวะเขาเก็บอยู่ ได้ลูกน้องอีกอันแต่เพิ่มสารคิติคอน
ใส่เฮฟใส่เฮฟ เฮงคุ้มกันหน่อย
เฮงดูเขาได้ขวดเลือดใหญ่มาเขาใช้
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนเก็บ
เอา
โอ้ยเขาเผลอใส่อีกอันนึงไป
เอาไม่เป็นไร โอมเอาดิ
ตอนนี้มี 2 อันละ
โอ้ยฝนฝนเต็มเลยฝน
ไม่เพิ่มพี่เป็นมีอัน
โอมต้องเอานี้ไป เฮง อ่ะเฮงเข้าหีบ
โอ้คุ้มกันด้วย
เอาไปอันนึงเอาไปอันนึง
อันไหน
เอาไปอันไหนก็ได้อันนี้ มีอันเดียวอยู่ละ อันที่ไม่ใช้ใส่หีบไป
อันที่ไม่ใช่ใส่หีบไป
อันไม่ใช่
ของใช่ไหม
อะไรไม่ใช้ใส่ไป
โอ้ยกดเข้าหีบไม่ได้
ของที่มาใช้ตอนนี้เขาก็มีซัมมอนที่ลด19 สปีด
อันนี้เพิ่ม damage ฝนอันนี้เพิ่ม critical อันนี้ใส่
ก็ใส่อันที่ไม่ใช้ไปเลย
summon โอ้ยแหลก
ของเขาก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เนี่ยเพิ่ม critical เนี่ยดีละ
โอ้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 ยโอ้ย
ใครยิงฝนไอ้ยิงอันนั้นมา แต่ยินเสียงเลยเพื่อน
เราจะทำให้เครื่องประชาชนแหลก
โอ้โห
เครื่องพี่เป๊ะใจก็แดกเลย
แหลกมากเลยตอนนี้
โอ้ยโอ้ย
เจ้าของเซิร์ฟแหละ มา
ไออาแห่งชายสมุทร
รอก่อนรอก่อนมาโอมเตรียมตัว
เตรียมตัว
ยังไม่มีวิแววจะได้ธนูกับหอกลูกตุ้มเลย แต่เขา summon สักตัวเขาน่าจะดีใจ
ได้แล้วของมา3อย่างลูก
มา
อุ้ยมาข้างหลังก็ได้
กัดลูก summon กัด กัดแม่ง
เครื่องประชาชนแหลกหมดแล้ว
อ้าโอ้ยรถจังไหว ว่าเราเริ่มมือโปรกันแล้วเริ่มรู้จับทางกันได้แล้วไง เว้ย ดียังไม่ถึงครึ่งโอมก็งั้นแหละใช่ลูกนั้น เดี๋ยวพี่มันจะล่อมันไปอ่ะ <laughs> โอมโดนพี่
เขาหลบได้
รอไปหาโอม <laughs> เราหาเอง
ได้
เอ้ยแตกแล้วมันแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยยังจะแตกแตกแล้วแตกแล้ว อ้าวอุ้ยทอร์นาโดมันโคตรเกลียดเลยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เขารู้สึกเหมือนมันไม่ค่อย
มาไม่ค่อยโหดอะ
และเขารู้สึกเหมือนว่าลูกกระสุนปืนเขาไม่ค่อยโดนเลยตอนยิงไกลๆไปหาหัวพี่เปรมเนี่ย โดนมากไหมพี่เปรมตอน
โอม เฮง
โดนโดนโดน
เฮงเฮงบินเฮงบิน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 ไปหามันนั่ง
โดนทุกดอกอะเห็นเขาเห็นนะ
โอ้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 
เลือดแดงแล้ว
เลือดเขาจะครึ่งนึงละ
แต่เขาก็จะครึ่งนึงละ
พี่ครึ่งนึงละ
เหลืออีก4หัวใจอีกครึ่ง
อ่ะ
อ้าวตายแล้วไม่มีใครตายเลย
ได้ ได้เลย
เดี๋ยวไปดูให้
อุ้ย
โอ้ยคุ้มกันพี่เปรม นี่อะไรนะ
ธนู
ฮันหนู
อะเฮงได้
ทุกคนได้หมดแล้วแหละ
เอาละ
เอาเทงโอมคงไม่ได้สมุดหรอก ก็แบ่งกันหมดทุกคนแหละแบ่งกันคนละชิ้น
เอาไว้ใช้เล่น
แล้วสมุดพิษนี่เขาให้พี่เปรมนะเพราะเขาไม่ค่อยได้ใช้
เฮง
หรือจะใช้ดีไหมโอ้โหธนูยังกาก
อะไร โคตรจะกาก
เท่าไหร่แรงเท่าไหร่
ลบอ่ะ
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เก็บไว้ก่อน
ถ้าเก็บไว้เดี๋ยวมันจะ drop บ่อยเดี๋ยวร้อย drop ไปไม่งั้นเหมือนกับไอ้กระทาอัญเชิญ summon เนี่ย
ตอนแรกนั้นไล่ได้แล้วก็ตบอย่างยากเลยนะ
นั้นตีกันไปเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์ของกันแล้วกัน
แล้วสมุดพิษนี่พี่เปรมให้เขาเลยหรือพี่เอ็มจะเอา
เอาดิ
โอเค
โอ้ของโปรดพี่เลยนั่นน่ะ
เหรอ
เออ
มันติดไฟโคตรแรงอ่ะ
ติดเกือบทุกประเภทอะ
อ้าวเกิดแล้วเหรอ อ้าวเกิดแล้ว
เสร็จแล้ว
เรียกว่าอัญเชิญ เรียกก็ได้อะ ยังไม่ได้วางรูปปั้นหัวใจถ้าวางนี่น่าจะชิวกว่านี้
เขามีอยู่หนึ่งอันรูปปั้นหัวใจ
เราลองจุกบ่อยๆอะ จุกบ่อยๆ
เฮ้ย
เมื่
อะไรก็ไม่รู้ตีเขาเมื่อกี้หนึ่ง
อ
พี่จะจุกไปเลยแหละอะ
แล้วพี่เบมมาหาเขาทำไมเนี่ย
มันต้องจุกอะมันต้องจุกเป็นรูป infinity อะถึงจะมันจะรอด เออลอง
เขาก็จุกเป็นรูป infinity เนี่ย
อุ้ยดีนะเมื่อกี้พายุ
เห็นไหม
ดีนะเมื่อกี้พายุมันหายไปก่อน
มันจะรอดมันจะรอดพอมัน
คะ
ชนขึ้นมาพวกก็ลงไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกอ่ะ
โอ้มาค่ะ
จุกแบบ infinity อ่ะ โดนจะตายแล้ว โอ้ยเฮ้ย
ว่ามันชนเขา
มันจะตายมันจะตายแล้วเฮ้ย
63
รู้สึก เราเริ่มมือโปรแล้วตอนนี้
ตายเขาอะโดนฉลาม จากตาย
อุ้ยโอ้โหทอร์นาโดเฮง
ได้เลย
พี่โดนทอร์นาโดพี่โดนทอร์นาโด
แต่มัน
ตายแล้ว
ตายละ
พี่ตายพี่ไปโดนทอร์นาโดกัน
เมื่อไหร่วะนะ
เขา
ได้ดิได้อีกแล้วลูกน้อง
โอ้ย
แรงเท่าเดิม
ใส่ไปที่ไป
สายไว้ในหีบ
แรงเท่าเดิมเต็มบวกเลย
มีคนเอาแพลตินัมพี่ไป
เดี๋ยวเขาขอไปเก็บเงินตรงนั้น
ใครเอาแพลตินัมพี่ไป
อ้าวไม่ได้อยู่ในตัวเขา
เขา
เอามา เอามา ใส่ไปที่หีบด้วย
แต่มีแค่แพ็คนี้เดียวนะที่เขาเอาไป
นั่นแหละ หายาก จะเอาไปออฟของ
เอ้ย
ใส่ไปที่ไปที่
รู้ไหมพอเขาได้บัฟจากพี่เปรมนี่ ลดศูนย์
อย่างนั้นแหละ
อุ้ยไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
เฮ้ยลืมไปเหรียญโกตาเขาเอามาตั้ง54โก
เขาเอามา28 เอ๊ะ
ของเขาโก
ตังพี่ตกไปโอ้โห อย่างเยอะ
ไอเต่าอีกแล้ว
โอมไอโอมจะตายแล้ว
เต่า
โว้ย มาได้เวลาละ อันเชิญเดี๋ยวยัง
รู้ไหมพี่เปรมอย่าเพิ่งอ่านเชิญได้ไหมดูเขา
พี่ก็เลือดแทบจะไม่มีเหมือนกันนะ
ไหน
พี่เราก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เออ
เขาเต็มอยู่คนเดียว
พี่ฮิวก่อนก็ได้
รู้ไหมพออ้าเฮงถือสมุดมันไม่เนียนเลย
ตอนนี้เขาถืออะไรอยู่ แล้วตอนนี้เขาถืออะไรอยู่
ก็ไม่เห็นแกไปบิน
อ่ะดูเลยเขาถืออะไรอยู่
ไปไหนแล้วมัน
อัญเชิญแล้วนะ3 2 1
โอ้ยมาแล้ว
อา Survival Evolution
ทำไมต้อง evolution
ไม่เลยดิถามโอม กัดมาโลก
เขาก็บินวนไปเรื่อยอะ
โอ้ยต้องใช้วิชาจุก
เขา
Infinity กัน
เหรอ
ถึงจะรอดอะจุก Infinity อะ
โอ้ ชาสมุดของพี่เปรมที่พี่เปรมให้ยืมไปอยู่ในน้ำอย่างเยอะเลย
เหรอ สมุดอะไร
ก็จะหมดแรกเขียวไง สีเขียวไง
ไปอยู่ในน้ำ
มันทะลุลงไปข้างล่างก่อน
แป๊บไปอยู่ในน้ำเลย
อุ้ยไอ้ชาร์กอันนี้อีกแล้วเขาเกลียดมากเลยไอ้ชาร์กคุกคุกคักคักคุกคุกคักคักนะ
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้หมดละเฮ้ยมันแตกแล้วมันแตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้วโอ้ย
แล้วบินตามเขาทำไมเขาเหลือเลือดน้อย
พี่ก็จะตายเหมือนกัน ครึ่งละ
อุ้ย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 
เฮงยัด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 แหลก เดี๋ยวพี่จอยเอาไปหาเฮงเฮง เออเฮงยัดไว้เออ
นี่ ไง
โอ้ยจะตายจะตาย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 จริงๆด้วย
โอ้ยพายุพายุ ตายเขาตายเดี๋ยวพี่เปรม
กระจูมาหาเขาอะ
อ่ะ
อุ้ยเกือบ
ได้เลย
จะไปรู้บอเฮ้ยได้หอกลูกตุ้มของพี่
ลูกตุ้มแบบไหน
เฮ้ย ยังไม่ใช่ลูกตุ้มได้ปืน
ปืนอะไร
ฉลาม ปืนฟองสบู่นี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวอันแรกแรง73อันที่2แรง70โอ้กากกว่าเดิม แต่พี่ชอบอันนี้สุดละ
อะไร
โอ้หมวก
ผมเป็นลูกพ่อเนี่ย ผมเป็นลูกพ่อ
แต่วันนี้เราจะ drop ให้ได้ปีกนะครับ
อุ้ยอย่าเพิ่ง
โอ้อะไรโอ้เล่นของสูงโอม
ผม เหรอ
เหงื่อแตกครับพี่ตอนนี้
เหรอ
เฮ้ยของสูง
ปวดมือเขาว่าปวดมือ
ปีก มัน drop ยากนะ
โคตรยากสุดละ
เหรอ
อ้าว
แล้วอันเชิญไม่ไปได้มองไม่เก่า รู้ไหมเขา ตกใจพี่
ไม่ตายอะไม่ตายโอ้โหไม่ตายกันเนาะ
ตอนนี้เขารู้สึกยิงโด ยิงหัวพี่เปรมง่ายขึ้นตอน
เอาเห็นแล้วเฮงไม่ใช้ปืนเฮงใช้สมุดทำไม
ใช้ สมุดแป๊บเดียว
เออต้องโจ๊กเป็นวงกลมอ่ะเออ วงกลมดีกว่า
โอ้แต่ที่แล้วเขาเผลอยิงตามหัวแกนะ
เหรอ
เออ
เห็นหัวเขาไหม
โอ้ยโอ้โห
ก็มันมีสามคน
เห็นหัวเขามันเท่นะฮะ
ดักสองข้างเลยโอ้ยจะตาย
ไม่ใช่ยักษ์หัวแดง
พี่ไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
พี่บินหนีไปแล้ว
หิวยัง
หิวไม่ได้หิวหมดแล้ว มันหมดแต่แรกแล้วพี่มาปุ๊บพี่ก็หิวเลย
หน้าจอเขาซูมเฉยเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าชนะนี่คือว่าเยี่ยมเลยนะเลือดแค่นี้โอ้ยลูกโอ้โหทอร์นาโดอยู่ข้างหน้าเอื้อพี่ตายเอ้ยพี่ยังไม่ตายเลือดเหลือห้า
เขาตาย
เลือดเหลือห้า เลือดเหลือห้าเอื้อ เฮงอย่าตาย จำไว้ เจ้าจงจำไว้
ว่าเจ้าอย่าตายเด็ดขาดนี่คือคำสั่งของข้า พอข้าเกิดแล้ว
เฮง
ตาย
วอดเขาตายแน่เลยพี่เป๊ปเกิดเร็วแล้ว เกิดยังเนี่ย ฮะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ฮิวเกิดมาฮิว
แต่ หิวแล้วหิวแล้ว อุ้ยโอ้โห เออพี่ยัดเออ
บอกเลยว่าผมจูกมาเตอร์วินวงกลมแล้วผมก็ตาย โอเคมัน
อ่ะ
drop เลย
ลูกตัวเฮ้ยได้แล้วเว้ย
ลูกตุ้ม
เหรอ
ต้มที่พี่รอคอยมาตั้งนาน
เขาตายคนเขาตายสอง
เข้าไปในหีบเข้าไปในหีบ คนนึงคนนึง
เขาเข้าเลยเขาเข้า
เดี๋ยวเขาไปเก็บตังค์ก่อน
โอ้นี่แหละที่สายพี่ต้องการเลย
แรงเท่าไหร่เหรอ
70กว่าเนี่ยเอง
สามมาแล้ว
ลูกรู้ไหมเห็นลูกตุ้มอ่ะมันเกรียนมากแกยังไม่รู้ว่ามันเกรียนขนาดไหนมันเกรียนมากเองมันเกรียนโคตรโคตร
โอ้ยมัวแต่พูดได้โอมเนี่ย
เหรอ ก็ปกป้องอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เลย
เออไล่โอมก็ไปอันนึง
อ่ะ
ไปมา
ออก
นายเขากดมาได้ค่ะเขาอยู่โอเคลูกตุ้ม68
เขาเก็บไปยังวะ เขาเก็บไปแล้ว
อะไรมันตีเขาอยู่เนี่ย
ยังไม่ตายกันสักคนนะครับโอ้โหตอนนี้เริ่มมือโปรแล้ว
มือโปรไอโอมใช้เล่นเหรอ
มา
ทดสอบใช้กัน
เฮงรู้ไหมมันติดตาม monster นะเนี่ยไอ
ไม่ใช้โมนาไม่เอ้ยเขาเพิ่งพูดไม่ใช้โมโน
อะอันเนี้ย
จริงจริงโคตรแรงไอ้เมื่อกี้
อะไร
ไอ้สมุดเนี่ย
แป๊บเลือดยังไม่เต็ม
สมุดไหน
ลองใช้กันทุกคนดิ
สมุดไหน
ไม่ถึง10 วิก็ตายละ
สมุดไหน
ไม่ใช่ไอ้หอกลูกตุ้มเนี่ย
เหรอ
ไม่ถึง10 วิมันก็ตายละ
เอาไหมล่ะ
ลองเอาดิ
มาเฮงเฮงมาลอง
10 วิ
เอาลองแทงขึ้นฟ้าแทงขึ้นฟ้ากันเรื่อยๆเอองั้นแหละ
เอา
แทงรอไปเรื่อยๆเออ
ตะกแตนโยโย่
มาติดตาม ไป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  go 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 go
เราต้องดูด้วยว่าโอมสายอะไรมัน damage มันจะแรงกว่าถ้าเป็นคนละสายอ่ะ
เหรอ
เออคนละสายมัน damage ไม่ค่อยจะแรง
เขา damage
แต่เราชนะช่วยแล้วโอ้โห เดี๋ยวจะครึ่งแล้วนะ เอ๊ะครึ่งละ ครึ่งละ
ของพี่เปรมนี่มันเกรียนจริง
เมื่อกี้เขาใช้สมุด
ครึ่งละครึ่งละครึ่งละ มันไม่แตกแตกแล้ว
ขอน้ำยามันเด้อ
มันอ๋อแตกแล้วนะเอาแตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้ว
เขาใช้อันนี้ดีกว่า
เออใช้ไฟแหละเฮงเฮงใช้ปกติแหละแต่พี่ใช้นี่แหละ มันไม่ใช่คนละสายอะถ้าเฮงใช้คนละสายมันไม่ค่อยแรง
ใส่ปืนมาใช้ ลูกตุ้ม
อ่ะตายแล้วไหม
ได้อะไรเนี่ย
ยังไว
ได้ลูกน้อง
สมอนไม่ต้อง เอาไปก็ไม่ใช่อะไรกันนะ
รู้ไหมพอเขาใช้
พี่เวมีน้ำยาคนละกี่อันนะ
เฮงเฮงรู้ไหมเขาใช้ลูกตุ้ม damage แค่68แต่มาดูอันนี้ damage ตั้ง52 damage ตั้ง83 damage ตั้ง101
ทำไมเฮงยาวไง
ไม่มีมีแค่5ขวดใหญ่นะ
ลูกตุ้มมันแรงก็จริงแต่มันไม่ใช่สายเขาอะ
เฮงนะ อ่ะโยนให้
เราโยนให้
30 ขวด summon อัญเชิญกันทั้งหมดเฮงตายเฮงไม่ได้อัญเชิญแหละ
ลืมเลย
ห้ามลืม เฮ้ย
เขาก็ตายเขาก็ไม่ได้อ่านเชิญ
พักก็หมดเลย
เอ้ ย
โว้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เครื่องเขาเลยถ้าเอาของจากข้างบน
ว่าฉลามมาอัญเชิญปุ๊บฝนมันจะตก
เลือกไปข้างล่าง
เหรอ
เออ
มันจะทำให้เครื่องแหละ
อุ้ย
อุ้ย
กดผิด สะกิดถมตัวเนี่ย พี่ลองให้มันชนนิดเลือดทองยังไม่หายเลย ยังไม่หายไปหมดเลย ก็ยังเหลือหายวัน20
เขา
damage
ลองใช้สมุดนี้มั้งดิ
เหมือนเขาเลย
โหลูกตุ้มเนี่ยนะโหเหมาะเหม็งที่สุดละ ถึงครึ่งแล้วนะ
โอ้ my god อุ้ยติดตรงเชือกเขาอะ
เฮงรู้ไหมแก รู้ไหมพอเขาใช้อันนี้แล้วแม่งสีขาวๆพุ่ง
ชนะแล้วรอก่อนชนะแล้ว โป๊ะแล้วให้มันตาย ลองกระแตกเขาเดี๋ยว อย่าให้มันไปแตกข้างล่างเออแตกแล้ว ใครจะเก็บ
ธนู
เก็บ ใครเก็บ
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 เขาของเต็มเก็บไม่ได้
พี่เปรม
ธนูแรงเท่าไหร่
อันนี้แรงเหมือนกันอะ เอา เฮงเอาไปก่อนเฮงเอาก่อนเดี๋ยว drop อีกครั้งต่อไปโอมเอาไป เฮงอะ
ถ้าได้ปีกนี่โคตรดีใจอะ จริงๆไหม แบบหา
ของเขาเต็มเลยเด้อ
อ้าว หีบบอกว่าหีบ
เดี๋ยวเขาขอเฮ้ย
อ้าวเอโอม
พี่เปมรู้ไหมตี ดูพี่เปมตีเต่าไปไปมามาแล้วก็ยอมเต่า
ไปเฮงเตรียมตัว
จะไม่เก็บของมัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขายังเตรียมเขายังเก็บของไม่เสร็จเลยเนี่ย
ไอออ
เก็บหมดเยอะเกินก็ ขี้เกียจเคลียร์ของ
เอาละ
ขยะ
ขยะทั้งนั้น
เออ
แป๊บนึงงั้นเขาทิ้งเลยเด้อในตัวเขาไม่เยอะเลย
เดี๋ยว รอให้เล่ร่อนมานั่นแหละจะดีมาก
แล้วเพิ่งเด้อ
ใครมันปล่อยสมุดปะเสียมานาเปล่าๆเลยเนี่ย
ไอโอมเลย
มาได้เวลาละ เฮง เตรียมตัว
เห็นก็ใช้สมุดเบื่อเขาเลยแต่ให้
เขาใช้แค่ตอนแรก
โหตีอย่างแรงอะอย่างเร็วอะ
แจ็ค
โคตรชอบเลยลูกตุ้มนี้ถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจสไตล์อิตาลีหลักร้อยทั้งนั้นอะลูกใบโดนอะ
เขาบินตามหลัง
critical ยังบ่อยอะโหบอกได้เลยอะ
แล้วเขาจะมา
แล้วก็ combo กับของไอโอมอีกสายโอม combo กับลูกปืนอีกโอ้โหมีแต่ของรัวๆทั้งนั้นเลย จัดไปครับ
โอ้ยโอ้ย
นี่แหละโอ้โหการ combo ขั้นเทพ
จะตายแล้วตาย ตายยังเนี่ยนะนั่น
ไอ้ลูกธนูโอมเอาธนูไป โอมขึ้นไปเก็บ ธนู
เท่าไหร่วะ
ทุกคนได้หมดละ
โอ้โห43
เอาคอยไปออฟก็ได้ทุกคนมันก็กลางหมดแล้ว
ดูลบ30 damage
ของพี่อันนี้ลด speed แล้วก็ลด critical
ดู ลบ30 damage เอง
โอ้ย
ของพี่ลด knockback 20เลย
ไอโอน้ำเมย์43วะ
เออกากไหม
ไม่กาก
ไม่กาก
ผมไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ เรื่อง
เอาเกิดแล้ว
เกิดละ ไปสมุด
ไว้